อยู่กับสายงัดครับวันนี้ สวัสดีครับต้อนรับนะครับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งนะครับ วันนี้เป็นงานขุด เปิดบ่อรางน้ำเสียครับ แก้ปัญหารางน้ำเสียตันนะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอห้วยเม็กครับจังหวัดกาฬสินธุ์ แก้ปัญหารางน้ำเสียตันครับต้องเปิดฝารางน้ำเสียออกนะ ก่อนหน้านี้เอารถขุดคูโบต้ามานะ ลองงัดดูครับได้ 3-4 ฝางัดไม่ขึ้นครับ เลยต้องย้ายเจ้าโกเบ140มาครับ ถือว่า เอาเรื่องเหมือนกันครับ กว่าจะงัดขึ้นได้นะ ต้องใช้แรงงัดอยู่เหมือนกัน ความยาวก็ประมาณ 40-50 เมตรนะ งัดขึ้นแล้วก็จะเอาแรงงานคนครับ มาขุดดินขึ้นจากรางระบายน้ำนะ แก้ปัญหารางระบายน้ำตันครับ เวลาฝนตกน้ำมานี่ น้ำไม่ไหลครับ มาชมครับ ต้องยืนห่างๆครับ เพื่อที่จะ ได้จังหวะ งัดนะ มากับขุมกำลัง เครื่องยนต์ 93 แรงม้าครับ กับน้ำหนักตัวตีไปเลย 14 ตัน ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ถ้ารถคูโบต้านี้หมดสิทธิ์เลยนะแบบนี้ เพราะว่าเหมือนเขาจะเท คุมไว้ครับ เวลางัดเนี่ยต้องงัดออกทั้งปูน ต้องงัดให้แตกนะถึงจะงัดขึ้นได้ครับ ตรงนี้เป็น เขตรับผิดชอบของอบต.บึงนาเลียงครับ อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ แก้ปัญหาให้ชาวบ้านครับ รางระบายน้ำตันครับ เวลาฝนตกน้ำมานี่น้ำไม่ไหลครับ ทีแรกย้าย คูโบต้า U33 มาครับแล้วงัดไม่ขึ้น ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยติดต่อทีมงานเรามาครับ เอาเจ้าโกเบโก้ครับ Sk140 SuperX มางัด ก็พอได้ครับงัดพอได้อยู่ ต้องระวังครับ ต้องระวังท่อน้ำประปาด้วยครับ ถ้าทำงานในหมู่บ้านแบบนี้นะ ตรงนี้อยู่หน้าวัดเลยครับ นี่ครับต้องแซะค่อยๆแซะออกนะ แซะปูนให้มันแตกครับถึงจะงัดได้นะ นี่ครับ รถเล็กนี่หมดสิทธิ์เลยนะ ถ้าเป็นงานแบบนี้ครับ ถ้าบุ้งกีไม่ดีก็ อาจจะฉีกได้นะบุ้งกี ค่อยๆงัดครับ คนขับก็ต้องดู กำลังรถตัวเองด้วยนะ ว่างัดได้เท่าไหร่ เอา นะครับค่อยๆแซะขึ้นทีละหน่อยครับ เอา ดินในรางระบายน้ำนี่โอ้เต็มเลยนะ ดินเต็มเลยครับ ทำให้น้ำไม่ไหลนะ ค่อยๆขยับทีละเล็กละน้อยครับ หน้าฝนครับมีงานก็ทำไปครับ ดีกว่าจอดนะ เอาสายงัดครับ ไม่ได้เร่งเต็มนะ เร่งประมาณ 6-7 ขีดครับ แบบนี้จะประหยัดน้ำมันครับ โอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับกดไลค์กดแชร์ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งไปด้วยนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ